และนี่คือการคมนาคมในยุคหิน คือการลากเรือไถลไปกับดิน ซึ่งนี่จะเป็นกระบวนการขนส่งที่ประหยัดงบประมาณเพราะที่บ้านจน จึงต้องทนนั่งเรือไม้แบบกากๆจนดากด้านไปหมดแล้ว สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Minecraft อี พี ที่ ห้า กันแล้ว ซึ่งก่อนจะไปรับชมก็ฝากท่านผู้ชมกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ และกดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะ และสามารถคอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันได้ใต้คลิปนี้เลย เดี๋ยวในคลิปนี้เราจะมาเตรียมตัวสร้างฟาร์มเหล็กกันครับ ซึ่งฟาร์มเหล็กในมือถือมันก็แบบทำง่ายๆนั่นแหละ แต่มันต้องใช้ระยะเวลาประมาณนึงไง คือการทำให้ชาวบ้านโตหรือไม่ก็เคลื่อนย้ายชาวบ้านอะไรพวกนี้อะ มันจะกินเวลาประมาณแบบยาวนานมาก นั่นแหละครับ ผมก็เลยมาแบบเตรียมตัวสร้างใน part นี้ก่อนแล้วกัน คือหลังจาก อี พี ที่แล้วผ่านไปผมก็ไม่ได้เล่นอะไรเลยนะ ของในตัวก็มีอยู่เหมือนเดิมเป๊ะเลยปะ มีเพชรอยู่แค่สองเม็ดครับ นั่นแหละคือผมอยากจะได้เพชรเพิ่มอีกสักเม็ดหนึ่งครับ เราจะเอาไปทำเป็นอีเตอร์กันนั่นเอง ห้องโถงกว้างๆแบบนี้ส่วนใหญ่ที่ผมเล่นมันจะมีเพชรอยู่นะ แต่ไม่แน่ใจว่าจะเดินหาเจอหรือเปล่า ไม่มีตัวอะไรมาใช่ไหม โอ้เงียบสงบมากครับวันนี้ ไม่แน่ใจว่าพวกนี้ไปไหนกันหมด อ้าวตรงนี้มีแร่หินสีแดงอยู่ เดี๋ยวค่อยกลับมาขุดครับ ด้านล่างนี้เป็นเหวลึกมาก ไม่ลงไปแล้วกัน ตอนนี้คบเพลิงเราก็มีอยู่แค่สิบห้าครับ ตรงนี้มีน้ำเก็บน้ำด้วยแล้วกันมา เผื่ออนาคตเราจำเป็นต้องใช้ แล้วก็ปักไฟไปนิดนึงครับ เดี๋ยวมีพวก monster เกิดมา โอ้ด้านบนนี้มีถ้ำอีกเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูแป๊บดิ มันมีอะไรบ้าง เอ้า มีน้ำนี่หว่า อุดกลับ อุดกลับ เอ้า หนักเข้าไปใหญ่ครับ เออ โอ้ ด้านบนนี้ก็เป็นถ้ำแบบกว้างอยู่นะ เดี๋ยวค่อยไปสำรวจทีหลังแล้วกัน ขอขุดไอ้แร่หินสีแดงตรงนี้ก่อน โอ้ มีแค่ก้อนเดียวเองเหรอ เก็บไม่ได้อีกครับ มันไม่ตกลงไป ก็ฝั่งนี้ยังมืดอยู่อีก อ๋อ นี่ไงเจอเพชรพอดีเลยครับ โห และไอ้พวกหินงอกหินย้อยแล้วพวกนี้มันเกะกะตาเหลือเกินเนี่ย ขุดออกไปครับ เอ้า อีเตอร์ก็พังอีก เออ ตรงนี้เพชรหนึ่งก้อน ปักไฟไว้ก่อน ไม่มีตัวอะไรใช่ไหม แล้วก็ขุดเพชรกันครับ เออ มีก้อนเดียวจริงๆเหรอ มันไม่แถมให้บ้างเหรอ น่าจะมีสักสามก้อนนะ ลองขุดดูรอบๆครับ เผื่อมันจะมี ไร้วี่แววของเพชรเลยครับ เพราะงั้นกลับขึ้นไปดีกว่า เอ้า โอ้โห ตกใจตัวนี้ไม่ทำอะไรเราครับ ตราบใดที่เราไม่ไปตีมัน แล้วก็ฝั่งนี้มียืนเขียวรออยู่เลย ระเบิดเลย ตูม ปักไฟครับ มีตัวอะไรอีกไหมเอ่ย หวังว่าน่าจะไม่มีครับ เดี๋ยวขอดูตรงนี้นิดนึง ด้านล่างเราก็ไม่น่าจะลงไปหรอก เพราะว่า คบเพลิงเราไม่มี ปักไฟตรงนี้ โอ้โห ติดสองอันด้วย ตรงนี้มีแร่หินสีแดงอยู่ครับ เดี๋ยวขอขึ้นไปขุดก่อนแล้วกัน มีอยู่แค่สองก้อน รู้สึกว่าทำไมแร่มันน้อยจังวะ เอ้ย ด้านบนนู้นมีทองครับ แล้วก็ตรงนี้มีถ้ำเหรอ เดี๋ยวลองไปดูดิมันลึกเปล่า อุ้ย อุ๊ย ตกใจหมดเลย มาแต่ไหนเนี่ย ตีโคตรแรง กินอาหารก่อนครับ อ๋อ นู่นไงพลธนูมาอีกตัวแล้ว เดี๋ยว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 หลบก่อน หลบก่อน เราก็จะตายแล้ว หนีมันก่อน หนีมันก่อน มันตามมาเปล่า โห มันตามมาจริงด้วยครับ พวก monster นี้ก็เยอะแยะมากมายครับ ตอนที่เป็นแบบห้องโถงกว้างๆแบบนี้ มาแล้ว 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 มันตามกลิ่นเรามาถูกด้วยครับ เอ้า บล็อกไว้ บล็อกไว้ โห โดนอีก ตีมัน ตีมันยังไม่ถึงครับ อุ้ย เลือดเหลือครึ่งหัวใจ ตายซะ โห ดาบก็แตกพอดี เฮ้ย เกือบตายไป อาหารครับ กินอาหารด่วนเลย ตอนนี้ทั้งอาหารทั้งอาวุธเราก็แทบจะหมดแล้ว ขุดทองตรงนี้ก่อนแล้วกันมา หวังว่าไม่มีตัวอะไรเกิดมาเพิ่มเติมอีกใช่ไหม นี่ถ้าโดนตีทีเดียวนี่ตายเลยนะเนี่ย โอเคครับ กินอาหารต่อเลย แล้วก็เราไปดูในถ้ำตรงนู้นแป๊บนึงครับ เมื่อกี้เหมือนผมเห็นเป็นแร่ทองหรือเปล่านะ ใช่ไหม เออ แร่ทองจริงด้วยครับ ขุดไปเลยแล้วกัน ก็ด้านหน้านี้ปักไฟนิดนึง เดี๋ยวมันจะมีตัวอะไรโผล่มาอีก อ๋อ ตรงนี้เหมือนจะเป็นทางตันแล้วครับ อ๋อ ตรงนี้มีเหล็กอยู่ อันเหล็กนี้สำคัญเลย ต้องขุดไป ปล่อยไว้ไม่ได้ มีกี่ก้อนเนี่ย ก้อนเดียวเองเหรอ อะไรวะ อ๋อ นี่ไงเพชรครับ โห เดินเลยไปได้ไงวะตะกี้ ไม่เห็นเฉยเลย มีกี่ก้อนเนี่ย อุ้ย มีสองแล้วครับที่ดูดู อุ้ย มีอีก สามก้อนครับ หรือเปล่า หรือว่าจะสี่ แค่สามเท่านั้นแหละ ตอนนี้ก็มีเพชรอยู่ทั้งหมดหกแล้วครับ เออ เดี๋ยวเรากลับไปยังพื้นพิภพของเราดีกว่า ว้าว ตรงนี้ก็มีทองนี่หว่า ตรงนี้ก็ไม่เห็นอีกแล้วครับ อันนี้ใกล้ๆกับที่เราขุดเพชรใน อี พี ที่แล้วเลยนะ มีทองอยู่สองก้อน ตกลงไปด้านล่างอีก นี่ไงตรงที่เราขุดเพชรจาก อี พี ที่แล้วครับ แล้วก็ใกล้จะถึงทางกลับของเรายังเนี่ย ไม่แน่ใจว่าผมจะเดินหลงหรือเปล่า ทางนี้ไหมวะ น่าจะใช่แหละมั้ง ขนาดทางเป็นเส้นตรงผมยังเดินหลงได้อะ คิดดูในเมืองเนี่ย อ๋อนี่ไง เจอกับที่เราตั้งแคมป์ไว้แล้วครับ จะขอเอาแค่ไอไอนี้กลับไปแล้วกันครับ เตาเผาแล้วก็โต๊ะคราฟวางไว้ตรงนั้นแหละ เผื่อในอนาคตเราจะลงมาอีกไง แล้วก็ตรงนี้ก็ใกล้ๆกับทางกลับบ้านของเราละ คือเราต้องปีนน้ำขึ้นไปอ่ะ แล้วก็การปีนน้ำนี่มันยากมากนะสำหรับผม ผมลองเคยเคยลองปีนแล้วไง รู้สึกว่ามันจะยากนิดนึงครับ คนอื่นเขาทำกันแบบง่ายๆ ไม่รู้เขาทำยังไงกันครับ ตอนนี้เวลามืดหรือเปล่าเนี่ย ผมกลัวมากเลยนี่ถ้าขึ้นไปถึงปุ๊บ แล้วก็เวลาเป็นกลางคืนอยู่อะ เราอาจจะตายด้านบนก็ได้นะ ไปครับ ลองปีนน้ำขึ้นไปดูก่อน ขึ้นไปครับ อ๋อ นี่ไงเขาต้องปีนแบบนี้ครับ เพื่อที่จะได้มีอากาศหายใจด้วย โอ้ เป็นเวลากลางคืนจริงด้วยครับ ผมว่าผมขึ้นไปผมอาจจะมีโอกาสเสี่ยงจะตายสูงเลยเนี่ย เออ มันลำบากยากเย็นมากครับ การปีนน้ำเนี่ย แล้วปีนปีนแล้วมันตก ปีนปีนแล้วมันตก แล้วเมื่อไหร่จะถึงเนี่ย โอ้ ถึงจนได้ครับ แล้วก็ตอนนี้เป็นเวลากลางคืนจริงด้วย แต่ดีนะที่มันอยู่แถวๆใกล้บ้านเราอะ เดี๋ยวผมขอกลับไปยังบ้านของเราก่อนแล้วกันครับ เหมือนของที่เราได้มาก็น่าจะประมาณนึงอยู่ครับ เดี๋ยวขอคราฟเป็นโต๊ะคราฟก่อนแล้วกัน ไม่ใช่ดิ ไอ้กล่องเก็บของครับ เออ เอามาสองกล่องแล้วก็วางใหม่ตรงนี้เลยแล้วกัน เอ้า เออ แบบนี้แหละ เป็นศิลปะดีครับ มา เก็บแร่ที่เราไปขุดได้มาครับ มาเผาถ่านก่อนเพราะว่าตอนนี้เราขาดแคลนคบเพลิงมาก นี่ครับของที่เราลงเหมืองแล้วก็ได้มาก็จะประมาณนี้ครับ แล้วก็มีเหล็กอยู่ในตัวอีกนิดนึงครับ คือตอนนี้ฟาร์มข้าวของเราก็เจริญเติบโตเต็มที่แล้ว แต่ขอเก็บข้าวก่อนแล้วกัน วิธีเก็บก็เหมือนเดิมนะครับ วางน้ำแบบนี้ แล้วก็รอให้น้ำมันไหลไปจนสุด ที่เหลือเราก็ตักน้ำเก็บมา แล้วก็มาวางใหม่แถวๆนี้ ที่เหลือก็เหมือนเดิมครับ ลงไปวิ่งเก็บ เออ แล้วผมลืมครับ เป็นไอตัวดูดไอเทมเฉยเลย ตอนนี้เราก็มีเหล็กเยอะแล้วครับ เดี๋ยวขอคราฟมาเลยแล้วกัน ครับ กล่องเก็บของมาหนึ่งกล่อง แล้วก็ที่เหลือเราจะคราฟเป็น อยู่ไหนแล้วเนี่ย อ๋อ นี่ไง เป็นท่อส่งครับ ท่อรับส่งนั่นเอง เออ เอามา แล้วก็เอามาวางไว้ตรงนี้เลย ในอนาคตเราจะได้แบบ จะได้ของเข้ากล่องเลยไง นั่นแหละ
Okay.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยืนยากนิดนึงครับ เอ้ย นี่ครับ หันหน้าไปทางกล่องแล้วก็วางแบบนี้ กดย่อด้วยนะ ไม่งั้นมันจะวางไม่ได้ครับ ที่เหลือก็เก็บพวกข้าวและพวกนี้เอาไว้ก่อน แล้วก็เอาเมล็ดไปปลูกอีกเหมือนเดิมครับ ทำอยู่แบบนี้แหละ วันๆไม่มีอะไรทำแล้วต่อไปเดี๋ยวเราไปตัดขนแกะให้อาหารวัวแล้วก็เก็บอ้อยสักนิดนึงแล้วกัน โอเคครับ เดี๋ยวเราจะไปหมู่บ้านกัน แต่ก่อนอื่นขอคราฟเป็นอุปกรณ์มาก่อน เอาเป็นขวานเหล็กมาด้วย ขวานเหล็กแล้วก็ พลั่วเหล็กด้วย เออ และที่สำคัญในการเคลื่อนย้ายชาวบ้านก็ต้องมีอันนี้ครับ เรือนั่นเอง เรืออยู่ด้านไหนเนี่ย หาไม่เจออีกแล้วครับ อ๋อนี่ไง เรือครับ เอามาแค่ลำเดียวก็พอ แล้วก็เชือกของเราก็มีอยู่ที่หมู่บ้านแล้วครับ เดี๋ยวเราออกเดินทางไปยังหมู่บ้านของเราเลยแล้วกัน หลังจาก อี พี ที่แล้วชาวบ้านของเราก็ยังไม่โตเลยนี่หว่า ผมลืมปักไฟให้กับชาวบ้านด้วยครับ เดี๋ยวขอปักไฟนิดนึง เดี๋ยวจะมี monster มาเกิดด้านในก็ได้ คือระหว่างการรอตรงนี้ผมขอไปตัดไม้ก่อนแล้วกันครับ เพราะว่าไอ้ mod ตัดไม้ของผมมัน อันนี้ไปแล้ว มันไม่สามารถใช้งานได้ไปแล้ว ตอนนี้ก็เป็นเวลากลางคืนแล้วนี่หว่า เดี๋ยวนอนก่อนดีกว่าครับ เพื่อไม่ให้เกิดความอันตรายกับชาวบ้าน ระหว่างรอกว่าชาวบ้านจะโตผมก็ได้ไปตัดไม้มาแล้วแหละ ที่เหลือเดี๋ยวผมมาหาสมุด enchant ดีๆก่อนแล้วกันครับ เผื่อเราจะได้ของดีมา เพราะว่าชาวบ้านพวกนี้กว่ามันจะโตนี่ช้ามาก คืออย่างที่บอกว่าหลังจาก อี พี ที่แล้วผ่านไปผมก็ไม่ได้เล่นอะไรเลยนั่นแหละ นั่นแหละครับ กว่าชาวบ้านจะโตพวกนี้ก็ต้องใช้ระยะเวลาประมาณนึง เพื่อไม่ให้เสียเวลาก็นี่แหละทุบวางบล็อกพวกนี้ไปเรื่อยๆ และในที่สุดเราก็มาเจอกับสมุดโชคลาภสามครับ ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมาก นั่นแหละ เดี๋ยวผมขอแลกเก็บไว้ก่อนแล้วกัน ก่อนอื่นก็ไปเอาอ้อยจากในหีบเก็บของที่เราเก็บไว้นั่นแหละ เอามาคราฟเป็นกระดาษก่อนครับ คราฟไม้หมดเลย เพื่อที่เราจะแลกกับไอ้พวกชาวบ้านพวกนั้นนั่นแหละ โอเคครับ ได้กระดาษมาแล้วรีบแลกไปเลย เอาตัวนี้เปล่า เออใช่ตัวนี้แหละ นี่ครับ กดแลกเป็นมรกตมา โอ้ตอนนี้เขาไม่รับแลกแล้วเหรอ หรือว่าออกกระดาษเราหมดครับ ครับกระดาษใหม่ต่อ รู้สึกว่า ใช้กระดาษประมาณเยอะมากแหละ เราได้มาแค่แปดมรกตเองเนี่ย โหอ้อยนี้แบบต้องเก็บไว้เยอะๆเลย เดี๋ยวผม ค่อยไปเก็บเวลาว่างๆแล้วกันอ้อยอ่ะ เมื่อกี้ก็ยังเก็บไม่หมดเลย ยังเหลืออีกเยอะครับสำหรับในฟาร์มอ้อยของเรา สำหรับใครที่เจอสมุด enchant ดีๆแบบนี้แล้วก็ไม่มีกระดาษ แบบเยอะๆอ่ะ คือเราแลกไว้แค่สักครั้งหนึ่งก็พอครับที่เหลือมันจะล็อกไอ้สมุดนี้ให้เราตลอดแล้วอ่ะ นั่นแหละครับ เราแลกไว้แค่ครั้งเดียวพออนาคตเรามีไอ้พวกมรกตพวกนี้ก็มาแลกเป็นสมุดอันนี้ได้ครับ คือตัวนี้ก็ผมเก็บไว้ตรงนี้แหละ ห้ามตายเด็ดขาดนะนาย ไม่ว่าซอมบี้หรืออะไรจะมานายก็ห้ามตายนะ แล้วพวกชาวบ้านพวกนี้ก็ยังไม่โตเลยเนี่ย ฮัลโหลรีบโตได้ไหมเอ่ย ไอตัวนี้รับแลกอะไรนะ ตัวนี้รับแลกเป็นชั้นหนังสือแล้วบล็อกอาชีพมันอยู่ไหนวะ ตอนนี้เรามีมรกตอยู่แค่สิบสองครับกระดาษเพิ่มเติมมาอีกนิดนึงครับ เพราะว่ามันมีพ่อค้าอีกตัวหนึ่งที่รับแลกเป็นกระดาษอยู่ คือในคลิปนี้เราน่าจะได้เป็นสมุดโชคลาภสามแล้วแหละ โอเค แต่น่าจะยังใส่ไม่ได้ครับ เพราะว่าตอนนี้เราขาดแท่นตีเหล็กอยู่ นี่ไง ไอตัวนี้ไม่รู้ว่าบล็อกอาชีพมันอยู่ตรงไหนครับ แต่มันทำอาชีพเป็นห้องสมุดเหมือนกันครับ นั่นแหละเราก็แลกไปเลย ตอนนี้เรามีอยู่สิบสี่เหรอ สิบหกละ แลกไปแบบเรื่อยๆเลยครับ โอเคครับ ได้มายี่สิบสี่แล้ว เดี๋ยวเรามาแลกเป็นสมุดโชคลาภเลยแล้วกัน นี่ไง ใช้ไปแค่ยี่สิบสอง ใช่ไหม เออ ยี่สิบสองแหละ แล้วก็กดแลกไปครับ เอ้า ทำไมแลกไม่ได้ อ๋อ มันต้องใช้หนังสืออีกอันนึงครับ โห หนังสือนี้ต้องฆ่าวัวก่อนครับ เราไม่มีหนังซะด้วยดิ หรือว่าฆ่าม้าก็ได้วะ อ๋อ นี่ไงเจอวัวพอดีครับ มา มานี่ซะดีๆ เดี๋ยวผมขอไปไล่หาวัวก่อนแล้วกันครับ เพื่อหาหนังมา เรามีหนังเท่าไหร่แล้วเนี่ย เรามีหนังอยู่สองครับ เอ๊ะ รู้สึกว่าในกล่องก็มีหรือเปล่าว่าหนังเรา เดี๋ยว เดี๋ยวไปดูแป๊บนึงครับ นี่ไงเรามีหนังอยู่จริงด้วยครับ เอาหนังมาแล้วก็คราฟมาเป็นสมุด สมุด ย่านไหนเอ่ย สมุด อ๋อ นี่ไงสมุดต้องใช้หนังหนึ่งแล้วก็กระดาษ เท่าไหร่เนี่ย กระดาษสามครับ โอเค อันนี้ โอเค แล้วเรารีบไปนอนดีกว่าครับ ตอนนี้เวลาก็มืดอีกแล้ว อืม ตื่นขึ้นมาเจอพวกนี้ยืนเรียงหน้ากระดานกันเลย ไม่รู้มันเรียงกันทำไมครับ ตัวนี้หรือเปล่าเนี่ย นี่ไง แล้วก็สมุดโชคลาภสามเราก็แลกมาได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว คือถ้าเราทุบวางเจอไม่ว่าจะเป็นโชคลาภสองหรือโชคลาภหนึ่งก็เอาไปก่อนครับ คือมันสามารถตีบวกซ้อนกันได้อะ เออ นั่นแหละ อันนี้ผมได้สามมาถือว่าดวงดีมากครับ แล้วก็ราคาถูกด้วย แต่ตอนนี้เรายังใส่ในอีเตอร์ไม่ได้ครับ เพราะว่าเราขาดเป็น เอ่อ ไอที่ตีเหล็กอะ มันชื่ออะไรไม่แน่ใจครับ เดี๋ยวผมขอหาก่อนหาไม่เจอด้วยเนี่ย อ๋อ มันมีชื่อว่าทั่งครับ อันนี้มันต้องใช้อะไรในการคราฟเนี่ย อ๋อ ต้องใช้บล็อกเหล็กสามบล็อก แล้วก็เหล็กก้อนอีกสี่โห อันนี้เหล็กเราพอหรือเปล่า ไม่น่าจะพอครับ เออ เราต้องทำฟาร์มเหล็กก่อนครับ ก่อนที่เราจะได้แบบตีบวกอุปกรณ์ของเราได้ครับ เออ ระหว่างที่ยืนรอผมก็ได้ไปกินข้าวอาบน้ำอะไรเรียบร้อยแล้ว จนตอนนี้ชาวบ้านโตเป็นที่เรียบร้อยที่เหลือเราก็หาสักมุมนึงครับ ที่ชาวบ้านพวกนี้มันเดินมาแถวแถวมุมรั้วแบบนี้แหละ แล้วเราก็จัดการเอารั้วขังมันก่อนครับ ขังมันเพื่อที่จะไม่ให้มันไปทางอื่นนะ เออ นี่แหละ เราจะเลือกเอาแค่ชาวบ้านที่มีหน้าตาเป็นแบบนี้นะ คือไม่มีหมวกหรือแบบชุดแปลกๆอ่ะ ต้องเอาแบบชุดสีน้ำตาลแบบนี้อย่างเดียวครับ เออ เอามาแค่สองตัวนี้ก็พอละ แล้วเราก็ออกมาด้านนอก ที่เหลือเราก็เอาเรือครับ เรือที่เราคราฟมาจากที่บ้านนั่นแหละ มาวางไว้แบบนี้ แล้วก็เอาขวานออกมาครับ ทุบรั้วตรงนี้ออก แล้วก็เข้าไปด้านในครับ เพื่อที่จะไปดันชาวบ้านพวกนี้ให้ไปขึ้นเรือครับ เราจะพาพวกนายไปตามหาวันพีซ นี่ไง เมื่อชาวบ้านเขาขึ้นเรือมาได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราก็ขอซ่อมรั้วตรงนี้แป๊บหนึ่งแล้วกัน โอเคเสร็จเรียบร้อยที่เหลือก็เอาเชือกครับ เชือกมาผูกยังเรือตรงนี้แหละ แล้วก็ลากมาครับ ลากไปยังสถานที่ที่เราจะสร้างฟาร์มเหล็กของเรานั่นแหละ ถ้าเราแบบเดินไวๆเชือกมันก็จะหลุดแบบนี้แหละ เราก็ต้องมาเก็บแล้วก็ผูกใหม่อีก นั่นแหละครับ ตรงนี้เราก็ค่อยๆเดินไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ การเคลื่อนย้ายชาวบ้านในวิธีนี้มันอาจจะดูลำบากนิดนึงครับ แต่มันประหยัดทรัพยากรของเรามาก คือมีอีกวิธีก็คือต้องใช้แบบรางรถไฟนั่นแหละ คือตอนนี้เรายังไม่มีเหล็กหรือ ไม่สิเหล็กก็มีครับ แต่มันมีน้อยไง นั่นแหละ เราไม่สามารถทำรางรถไฟได้ ตรงนี้มันติดบล็อกหญ้าครับ มันมาไม่ได้ เราก็ต้องเอาน้ำครับ น้ำเอาออกมา แล้วก็เอามาวางไว้ประมาณแถวๆตรงนี้ นี่ไง แล้วก็เก็บคืนไป เออ แล้วมันก็จะถลายมาแบบนี้เอง ที่เหลือตรงนี้เป็นพื้นที่ต่างระดับ มันจะแบบยังไงอ่ะ มันจะมายากนิดนึงครับ เราต้องกระโดด กระโดด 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 แล้วก็ถอยหลังมาด้วย ไม่มาอีกครับ เชือกหลุดอีก เชือกหลุดแล้วก็กลับไปเก็บแล้วก็ผูกใหม่ครับ คือถ้าพื้นที่สูงกว่าแบบนี้ ถ้ามันไม่มาเราสามารถวางบล็อกได้นะ อ๋อเนี่ยมันมาอยู่ครับ เดี๋ยวผมลองลากไปอีกนิดนึงแล้วกัน มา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  เดี๋ยวตรงไหนที่มันมีปัญหาเดี๋ยวผมค่อยมาบอกแล้วกัน ตรงนี้กระโดดมา เออ มาได้อยู่ ตรงนี้ไกลเกินไปมาไม่ได้ คือการสร้างฟาร์มเหล็กของเรามันจะต้องแบบทำฟาร์มยังที่ห่างจากหมู่บ้านประมาณสักร้อยสามสิบบล็อกครับ ไม่งั้นมันจะไม่สามารถสร้างฟาร์มเหล็กได้ แล้วก็ต้องอยู่ห่างจากบล็อกอาชีพอื่นๆ แล้วก็บ้านเราประมาณสักหนึ่งร้อยบล็อกด้วยนะ นั่นแหละ แล้วก็ตรงนี้มันไม่สามารถขึ้นมาได้ใช่ไหม ผมกระโดดแบบนี้แล้วมันก็ขึ้นมาไม่ได้ ดังนั้นเราก็ต้องเอาบล็อกดินออกมาครับ หรือไม่เป็นบล็อกอย่างอื่นก็ได้ครับ นั่นแหละ เอาออกมาแล้วก็วางไว้แบบนี้ แล้วเราก็กระโดดขึ้นไป นี่ไง แล้วเรือมันก็ถลายมาเองประมาณนี้แหละ ที่เหลือก็เก็บดินไปครับ เราก็ลากแบบนี้แหละครับ ไปเรื่อยๆ มันจะใช้ระยะเวลาประมาณนานนิดนึงครับ นั่นแหละตรงนี้ก็ขอแบบเร่งคลิปไปเลยแล้วกัน อันนี้ผมก็ลากชาวบ้านมาห่างจากหมู่บ้านประมาณร้อยกว่าบล็อกได้แล้วมั้ง แต่มันอยู่ใกล้กับบ้านเราเองครับ คือบ้านเราอยู่ประมาณตรงนี้ไง นั่นแหละคือเราไม่ต้องการให้มันอยู่ใกล้บ้านเกินไปครับ เพราะว่าฟาร์มเหล็กมันจะไม่สามารถทำได้ เพราะงั้นผมจะลากไปฝั่งนู้นแล้วกันครับ ซึ่งวิธีการลากก็ลากลงน้ำไปเลย วิธีการลากในน้ำมันจะง่ายมาก เดี๋ยวลองดูแล้วกันนะ นี่ไง มาลงมาในน้ำซะดีๆพวกนาย เออวิธีการลากในน้ำนี่ง่ายสุดแล้วครับ ไม่มีวิธีอะไรที่มันง่ายกว่านี้แล้วแหละ การลากบนบกมันจะแบบเชือกจะหลุดบ้างอะไรบ้างไง แต่ในน้ำนี่ไม่ต้องกลัวครับ ไม่ต้องกลัวว่าเชือกมันจะหลุดไง นี่ไงลากมาได้เรื่อยๆด้วย แถมมาเร็วด้วยเนี่ยเห็นปะ มันมาไวมาก เออนั่นแหละครับ ตรงนี้ก็ลากไปเรื่อยๆ ให้ห่างจากบ้านของเราประมาณสักหนึ่งร้อยบล็อก ตอนนี้ฟ้าก็เริ่มจะมืดแล้วครับ เราควรที่จะนอนนะ ไม่ควรที่จะพาชาวบ้านมากลางคืนแบบนี้อะ เดี๋ยวผมขอหา ที่ขึ้นฝั่งแล้วก็วางเตียงเพื่อที่จะนอนก่อนแล้วกัน คือต้องนอนให้ไวก่อนที่จะมีไอ้พวก monster เกิดมาเต็มอ่ะ ไม่งั้นชาวบ้านของเรามันจะตายเอาได้ครับ นั่นแหละเราจะต้องไปเสียเวลามาลากอีกรอบนึงไง นั่นแหละครับ โอเคเก็บเตียงมาแล้วก็นี่ไงเจอซอมบี้แล้วครับ เกิดมาต่อหน้าต่อตาแบบนี้เลยอ่ะ ไปใกล้ๆ เออ การลากลงน้ำมันง่ายใช่ไหม ลากในน้ำมันก็ง่าย แต่วิธีการลากขึ้นด้านบนนี้สิ คือแบบมันจะยากมากครับ นั่นแหละ วิธีการลาก ขึ้นด้านบน เดี๋ยวผมลองต่อบล็อกดูนะ มันจะไม่เด้งมาครับ ผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรเหมือนกัน นี่ไง ต่อบล็อกจนเชือกหลุดไปแล้ว ไอเรือมันก็ไม่เด้งมาหาตัวเราครับ วิธีการที่จะเอาชาวบ้านขึ้นจากในน้ำนี้ได้ก็ต้องแบบขุดบล็อกครับ เออ ขุดบล็อกแล้วก็ให้น้ำมันไหลมา โอเค แล้วก็ผูกเรือไปอีกรอบนึงครับ เนี่ย เอาน้ำมันไม่ได้ไหลมานี่หว่า ต้องขุดบล็อกแบบจนให้น้ำมันไหลมาแบบเรื่อยๆเลยครับ นี่ครับ เมื่อน้ำมันไหลมาได้ประมาณนี้แล้วใช่ปะ ที่เหลือเราก็มาต่อบล็อกแบบนี้ละ ต่อบล็อกนี่ไง เขาก็จะเด้งขึ้นมาประมาณนี้นั่นเอง ที่เหลือเราก็ใช้เทคนิคเหมือนเดิมที่เราแบบ ลากมาตั้งแต่ตอนต้นนู้นแหละ ตรงนี้เมื่อดินมันต่างระดับกันเยอะเกินไปเราสามารถแต่งดินให้มันแบบพื้นที่มันเรียบๆนิดนึงได้นะ หรือไม่ก็แบบมันไม่ให้มันต่างระดับจนเกินไปอ่ะ นั่นแหละ แล้วเราก็ลากมาเหมือนเดิมครับ ตรงนี้ก็ใกล้ถึงสถานที่ที่ผมจะสร้างฟาร์มเหล็กแล้วนะ สถานที่ที่จะสร้างฟาร์มเหล็กก็ต้องเป็นพื้นที่แบบเรียบๆนิดนึงนะ นี่แหละประมาณนี้แหละ แล้วก็ตรงนี้เดี๋ยวผมค่อยเคลียร์เอาแล้วกัน คือตรงนี้มันห่างจากบ้านเราประมาณสักร้อยกว่าบล็อกได้แล้วแหละมั้ง นั่นแหละครับ ผมก็เลยเลือกทำฟาร์มเหล็กแถวๆนี้แล้วกัน ที่เหลือก็ เราต้องขุดหลุมให้ชาวบ้านอยู่ก่อนครับ มาขุดหลุมสองบล็อกเพื่อที่ไม่ให้ชาวบ้านออกไปไหนได้นั่นเอง ที่เหลือผมก็จะ craft เป็นโต๊ะ craft แล้วก็ craft เตียงให้ชาวบ้านขยายพันธุ์กันก่อนนะ เพราะว่า มันต้องมีชาวบ้านประมาณสักยี่สิบตัวมันถึงจะแบบสร้างฟาร์มเหล็กได้นั่นเอง แล้วผมก็ลืมเอาบล็อกขนแกะมาด้วยครับ ดังนั้นต้องกลับไปยังที่บ้านก่อนทีนึงแล้วกัน เราคราฟเตียงมาไม่ต้องเยอะก่อนครับ อันนี้เพื่อที่จะมาขยายพันธุ์ชาวบ้านตรงนี้ก่อนนิดนึงครับ เพื่อที่อนาคตเราสามารถทำฟาร์มเหล็กได้แบบสักสองฟาร์มสามฟาร์มอะไรเงี้ย นั่นแหละครับ อันนี้ก็แค่ขยายพันธุ์ชาวบ้านเฉยๆครับ เป็นหลุมขยายพันธุ์ชาวบ้านนั่นแหละ ประมาณนี้ก่อนละกัน แล้วก็ตรงนี้ทุบเรือออกครับ ขวานเราไม่ได้เอามาอีก ทุบกับมือได้ไหมวะเนี่ยเรือ โอ้ ทุบกับมือก็ได้ครับ แต่ใช้ระยะเวลาประมาณนึง นั่นแหละที่เหลือเราก็เอาอาหารให้กับชาวบ้านเหมือนกับตอน อี พี ที่เหลือเลยครับ แล้ววัวมันลงมาทำไมเนี่ย ก็โยนอาหารไปเรื่อยๆครับ จนให้ชาวบ้านมีลูกมีหลานออกมานั่นเอง เออ และที่สำคัญเราต้องคราฟรั้วไว้ด้วยนะ รั้วไว้ตรงบ่อเนี่ย ไม่งั้นมันจะมีไอ้พวกสัตว์อะไรพวกนี้ ลงไปอย่างที่เห็นนั่นแหละครับ รั้วเรามีแค่สิบสองอันพอหรือเปล่าวะเนี่ย ไม่น่าจะพอนะ ชาวบ้านก็รักกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ อู้รั้วก็หมดอีกครับ แต่ช่างมันเถอะตรงนี้เอาบล็อกดินปิดไปเลยแล้วกัน โอเค อ๋อ ต้องสองบล็อกนี่หว่า นั่นแหละครับ คลิปนี้เราก็ขยายพันธุ์ชาวบ้านไปก่อนครับ โอเคครับ และในคลิปนี้เราก็ได้อัญเชิญชาวบ้านมายังหลุมหลบภัย เพื่อที่คลิปถัดไปเราจะได้สร้างเป็นฟาร์มเหล็กของเรานั่นเอง สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ถ้าหากชื่นชอบหรือถูกใจก็ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ